สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งนภาและเพื่อน OFFICIAL ค่ะ
เย่บ่
ใหญ่ๆลมกันเลยเศร้า
ได้ยินเสียง
นี่ บอกลุงแม่ป่า
ผีบ้ายังมาเป็นอย่างเสียง
ขอไอ้พรสวย
แม่
อวยพรใส่กับแจกกูอีปอบ
เออมันไม่ได้เป็นตลกมันเป็นแดนเซอร์
อวยพรใส่
ลูกพี่
เออ
อันตรายใดๆยาสิมีมาต้อง
เขาเป็นแดนเซอร์เขาไม่ได้เป็นตลก
เออ
อันตรายใดๆยาสิมีมาต้องอันจะต้องแล้วเข่าโฮมแม่นจะเปลี่ยนฝุ่นด้วยอำนาจผลบุญเดชะคุณหนุนก้อยไว้เจริญได้สู่นิรันดร์เฮ้ย
เอ้ย อวยพรในผู้ใดเนี่ย
อวยพรพระเอกวัดศิวดล
เด้อสาธุ
น้ำ
เออวัดสวาเนี่ย
เอาอย่างกูร้อยแบบรวด
เออ เออ มาไว้ดีเลย
เอาอีกเอาอีก
เมื่อกี้ยังแบบไป
เออ
กินโปรตีนระเบิดมือบ่นี่
เออ
โคตรโคเนาะ
พอได้โปรตีนได้น้ำตาลแล้ว
เออ
ได้โปรตีน
เออ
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 ได้เป็น ยังตะมังมังสวิรัต
อ่าฮะ
มาตัดรอบที่สามเลยถ้าได้เอามังสวิรัตขอทอง
มังสวิรัติ
ยังกับมั่งอีละ
ไปเอาอันนั้นเปียวอันนั่นแหม
มังสวิรัตมันกะละมังอีละ
โอ้โอ้มันกำลังมั่งอีละเนาะ
โอ้ย ไหล
นั่นแหมตัวงอกกันแหม
เดี๋ยวมาอย่างกะละมังอีละ
Happy Birthday นะคะพระเอกวัดศิวดลค่ะ
เดี๋ยว Happy Birthday นะคะพระเอกวัดศิวดล
ขอบคุณค่ะ
ขอให้น่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันตะไลปอด
เพิ่นเอาอัน
ตลอดไป
ตลอดไป
เออมึงต้องเล่นกับคนใหญ่มึงอย่าไปเล่นกับแดนเซอร์
ลูกไปว่า
เออ
ขอให้ได้ พบแต่สิ่งเจริญเจริญ
เออ
ไปนี้ก็ให้ไปเจอพ่อใหญ่เจริญ
เออ
เออ
เดินออกไปนี่ก็มีแต่ความเจริญมีแต่ความสุข
อืม
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง
แม่
คิดอะไรก็ให้ได้อันนั้น
น
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้
เพราะว่าในใจรู้เสมอว่าคิดอะไร
อันเนี้ย
ยังล่ะ
ก็ได้ก็คิด
เอาอีก
เดี๋ยวเบิ่งมันไปแลนใหม่แลนหลายหลายหลาย
คือตาย
เออ
บอแมน
ปาด
เออ
อันนี้ไส้ปลอมก็เป็นไส้แท้ก็เป็นแม่
เอ้ย
วาสนา
ปอกข้อน่ะ
เออ
โอ้ยเขาเอามา
ซุ่มเขาใส่เสียกไว้ดึงไปกัดคนเลยแม่
โอ้
เออมันเล่นเนี่ย
เออเฮ็ดเองเลย มาส่งเอง
เออ
ส่งเอง
เองอะนะ
เออ
เจ็บจะได้จะว่ามึงขึ้นนี่บ่เปลี่ยนแห้งพอดี
เออ
บัดมื้อนี้จะได้จะว่า เอาละเนาะ
เป็นไปเป็นมาจะเป็น
อืม
เอายานั้นใส่ยากันอ้อใส่นะนี่จะ
เออ
เออ
โปกขึ้นแห้งก็
ระวังระวัง
อ๋อตีขอเงิน
ระวังเป็นงูสวัสด์สะเบิบไป
2,000 น้ำมัน
บ่สวัส
ตัวติดตัวแดนเด้อ
ดมันสิเป็นอ้อม
บอนันลา
ลาม
อืม
อันนี้มันบ่เป็นตุ่มแม่
เออ
เอองูสวัสด
เออปอกข้อกัดมันน่ะเหรอ
เขาสิถืออันเขาสิถือขี้ไข่พร้อมเด้แต่งูสวัส
เออ
อืม
ดอันนี้ว่าถือขี้ไข่ไหมเออ
เป็นอย่างว่างขี้ไข่ตีโอ้
ถือแต่ขี้ขี่
<laughs>
เดี๋ยวใจ
เฝ้าเล่นก่อนนะ
เออ เออ
กำลังสิเบ้าได้ผ่านเบ้าก่อน
เออ เออ เรียนกับอันนี้เรียนรุ่นใหญ่เรียนมาได้เด้อ
เออเอาไปไทยตั้งบุญแน่
รุ่นใหญ่ อ๋อบ่
แต่เขาจะได้อาบน้ำมันไม่ยังดอก
บ่
เออนี่ละ
บ่ให้มันแล้ว
เบิ่งดีเด้
กันเว้าแล้วน่ะ
เราจะเป็นนาทีนะ
เออพ่อ
เอออ๋ออ๋อ
มาแล้ว
เออ
หัวเป็น
มันมีบทเรียนจากหมู่บ้านเนี่ย
เป็นอย่างหมู่บ้าน
เอาไปหยังล่ะ เออ
หมู่บ้านบ่แมน ตานาฬิกาปลุกไว้อยู่ว่าซั่น
เออ
แต่ว่ากวงเมียมาปิดมันว่าซั่น
เออ
เป็นแล้วนอนต่อบ่ลูกพี่
มันจิตั้งเพียหมายอย่างสั่น
เออ
เต้นยาโมงมาเนี่ย
คนอื่นเนาะ
งูขึ้นโซ่หมดแล้ว
เออ
บางทีหัวเขามาปูสาด อุ้ย ไม่ใช่ปอบไปยืนอยู่ข้างเวทีเฮ้ยหัวกูบ่ทันได้มาอยู่สู
โอ้ ไม่เห็นคือ
มันข้อบ่ข้อก็เป็นข้อตัวข้อเป็นถวยบ่ได้เลย
เนี่ย
บ่มันนั่นมันแพ้สวยที่ได้กู เออนั่นเห็นบ่
เราไปเก่าไปเออมาให้ยัง
มันเจ็บ มันเจ็บแตกออก
นี่ดอกคันเรานะ
เออ
ก็ที่หัวโพดหัวโพดหัวพะลบพะงานอันนี้ก็ได้
อ๋อ
เอาขอบคุณ
เราบ้าหัว ขึ้นเวทีกับบ้าหัว
เปิดนอกได้พอดีนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
งอนคุณสิบ
บ้านฮัก พระเอกวัดศิวดล ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้สุขสมหวัง พูดอ่ะเพิ่นเอา ขนมจีนน้ำยามาเลี้ยงนะคะ ตามคิวนะคะตามคิว พร้อมกับทีมงาน
ผู้กองใส่น่ะมีอะไรเชี่ยวได้หรือเปล่า
มันหมัดมือโซเขาเลยแหม
เชี่ยวได้ไหมอ่ะ
เด็กพอใจพอใจมือนี่หัวจะมันตะเวน
เดี๋ยวมันสมเสมอเราเดี๋ยวนี้
มา
กันกับเฮาว่าซั่น
ตักไปนะตักมีแต่ตอนมีแต่ตอนน่ะยำได้บ่คะ
เออ เออไปแล้วไปแล้วเรียนเลยวะ สวัสดีค่ะท่านแม่กินไปตาแซ่บแต่มื้อนี้
โอ้ยเห็นงานนี้ดีใจนะ
พ่อไปไหนแม่ บ่พอได้อุ่นดอกเบิดแล้ว บ่ได้อุ่นดอก บ่
โอ้เป็นตาแซ่บไหม
เจ้าแก๊สบ่ได้อุ่นดอก
เนี่ยเจ้าแซ่บว่าแซ่บเนี่ย
ถ้วยที่สองแล้วมั้งคุณแม่เนี่ย
เบิ่งกินคำใหญ่
เราบุยเลย
เนี่ยโอ้ยเราบุยเรามือหยุมเลย
อันนี้คือแซ่บจริง
นี่เราแซ่บอีหลีนี่
ผักชีผักชีผักชี
ผักชีผักชี
ผักชี
เนี่ยเอาใบมันเอาเงามัน
เอานี่ไปเลยเก็บกินเลยนี่ <laughs> อ้าว ไม่เห็นดีแต่นี่
เอาไหมบ้างแม่การันตีว่าอร่อย
ไม่เอาไม่ ตีว่าอร่อย
แม่นี่หลี ขนมจีนกันว่าผักหลายๆมันแซ่บ
พวกคุณแม่สุภาพมาอร่อยแล้วแสดงว่าพ่อผมชูรส
เนาะ
แซ่บอีหลีได้บ่แมันอุปโลกแซ่บ
แซ่บอีหลีครับ
เบิ่งแต่คนเฮ็ด
ถ่ายคลิปแล้วหนูสิไปสวยน้ำแม่
แซ่บ แซ่บจริงอร่อยจริง
แซ่บแม่
แซ่บจริง
เฮ้ยจะมาแซ่บมาแซ่บแซ่บสิระวังมันหวีเด้อแม่
เบิ่งแต่ผักแหน่ เอาผักไว้เด้อ
แซ่บจริง
เฮาต้องห่อไว้
เออแซ่บจริงอะไร
เฮาต้องเอาไปห่อไว้
น้ำลายแตกอีกแล้วจะว่าพอแล้ว
ด้วยกิน
น้ำเอาได้จ้า
ตอนนี้กินบ่ทันได้
น้ำเอาได้เลยเด็ก
ท่านขอบคุณเบิร์ดก้อนน้ำยา
น้ำด้วยขนมจีนด้วย
ยาเอาบักแตงกับบักทั่วไปตำกินเอา ขอบคุณทั้งหลายอยู่โอ้ยเนาะ
ยังอีกเป็นสองเข่งพุ่น เบิดแล้วมาใหม่บ่ยาก พอไปหลาย 50 โลไม่พอเอา100 โลไปเลย
อืม
ๆน้ำลายแตกเหรอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
พ่อเอาไปกิน ตักอีกในเปียงน้ำยามาเอาหน่อยแท้
มากินผักอีตูหลายๆมื้อนี้ข่อยจะได้เศร้าข้าว
น้ำยาไหม
ข้าวเดียว
บ่กินผักอีตูหลายๆ
น้ำยาหาดสดกินหลายๆนุ่นน้ำยาแซ่บอีหลีพ่อ
มันจังสิเศร้าข้าว หอมใส่ข่อยนี่
โอ้ย
นี่แหละ สังเกตแม่สุภาพกินก็ได้ครับ
ชอตเด็ด
แม่น
ขอบคุณพี่วัดมาก ๆ เลยนะคะ
คร
ขอัให้เจริญรุ่งเรื่องลำด้วยด้วยค่ะเด้อ
บ
โอ
สุขๆตลอดปีตลอด้ไปนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่แม่
สาธุ แม่ทำให้กินมาด้วยนี่
FC พี่วัดด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
กินแล้วก็หูจักความ
ฮะ
โอ้
บ่เป็น
เอาคือเอาคำพี่วัดค่ะแค่
เออบ่เป็นแมวหน่อยดิ
ฮะแม่
เอาเจ
แม่แก้มก็แม่แก้มแม่แก้มต้องแบบนี้
บ่จงเพียงอ๋อ
แม่ค่ะมาข้างหลัง
อืม
โอเคเอามานี่ลูกเอามานี่
แต่สุภาพแล้วเลิศอีหลี
เออพ่อแต่ว่าจำนั้นก็สิเราอวยพร
แล้วกินแบบบุฟเฟ่ต์
เอาอีกแล้ว
นี่
ท่านเจ้านอนก็ให้เจ้านอนหลับเด้อนอนตื่นให้เจ้านอนตื่นก็จะได้เงินแสนเงินหมื่นก็ให้ไปขายหน้าเอา
โอ้ย
ว้า
เอ้ยก็ให้ลำลำรวย
บ่มีสิให้ขายแล้วล่ะ
เออ
ๆกะ
ให้มันไปซื้อเลขเอา
บอมันถึกวันละหลายอยู่
<laughs>
ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญ
เออ
โอ้ยลูกพี่
เจริญเจริญชัยโยสู้ไหม
โอ้
เอา
สู้เอามัน
เดี๋ยว
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
แมนงานเดียวกันบ่นี่
คนละงานดิอ่ะ
เออ คนละงานแล้ว
Thank you อ่ะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องกันแล้วกันครับวันนี้
ปาด
อิ่มบุญอิ่มความสุขมาก
มานั่งดมยาคือกันกับแม่เด้อมื้อนี้ดมยามาสู่ทางกันเด้อมื้อนี้
ขอบคุณ
มื้อนี้ก็ดมยามาสู่ทางกัน
กับน้ำขอบคุณแม่ๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันแล้วกันครับรับรวยๆ
มันเข่ากล้อง
เออ
เด้
<laughs>
อจะพอกันไหมกันแล้วกัน
ห้วย
เอาละค่ะคลิปนี้ขอบคุณพระเอกวัดศิวดลนะคะขอบคุณสำหรับขนมจีนแล้วก็ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ให้ได้มาไล่หลายๆให้ FC ฮักให้ FC แพงให้แบบ เพลงก็ให้ทะลุทะลวงทุกเพลงเลยค่ะ
ครับ
กินดอกกินน้ำแท้